ครับผมนะฮะหลังจากที่เราเข้าเมืองมาได้แล้วนะทีนี้เราก็จะมาโผล่ในตรอกนะครับผมเป็นเหมือนแบบว่าตรอกซอกซอยนะฮะเล็กๆนะครับผม ให้เราคลิกไปที่สาวน้อยคนนี้นะฮะสาวน้อยคนนี้นะฮะมีนามว่าแอนนะครับผม เราก็จะมาทำความรู้จักกับเธอนะครับและเธอเองก็สังเกตเห็นว่าเรานั้นเป็นหน้าใหม่นะครับก็เลยเข้ามาที่จะมายั่วยวนนะครับเพราะว่าเธอนั้นทำงานให้กับโรงเตี๊ยมนะฮะเอาง่ายๆก็คือแบบว่าขาย บะหมี่อะครับผมทีนี้เธอเองก็บอกว่าเธอน่ะมีความฝันที่อยากจะเป็นบะหมี่ที่แบบว่าเก่งมากๆอ่ะอ่าอยากเป็นแบบอ่าสาวขายบะหมี่ที่ว่าดังมากๆเลยนะครับเพราะเธอนั้นมีไอเดียให้กับสายงานนี้อย่างเยอะเลยและล่าสุดเธอก็คิดค้นนะครับน้ำหอมนะฮะที่เอาไว้ปลุกอารมณ์ทางเพศของผู้ชายนะครับแต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะบ่นนะครับว่ามันเหม็นมากเหม็นแบบเหม็นแบบหมาไม่แดกเลยนะครับแต่พระเอกของเราบอกว่าอุ้ยมันก็หอมใช้ได้นะอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ และเธอเองก็พอได้รู้ว่าพระเอกเรานั้นมีทัศนคติในการมองอ่าอะไรอะไรที่เหมือนกับเธอนะครับ เพราะว่าพระเอกเองก็เตเกิดมาในซ่องอะเนาะเอาพูดกันตรงๆพระเอกก็เกิดมาในซ่องเนี่ยเพราะงั้นเธอก็เลยคุยกันถูกคอนะครับ เธอเองก็ยังบอกว่าเธอนั้นมีไอเดียนะครับว่าจะทำยังไงนะฮะให้แบบโรงเตี๊ยมของเธอนะฮะซ่องของเธอนั้นแบบว่าโด่งดังได้นะฮะโดยที่เธอเสนอว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเนี่ยจะไปทำการดูดข้าวหลามนะครับให้กับลูกค้าที่ walk in นะครับเพื่อเป็นการเรียกลูกค้านะถ้าเกิดว่าลูกค้าได้รับการดูดข้าวแหนมเวอร์ชั่นสุดมหัศจรรย์ของน้องแอนเนี่ยลูกค้าก็จะต้องติดใจแน่ๆนะฮะแอนก็เคลมอย่างนี้นะครับพระเอกเองก็บอกว่ามันจะดีเหรอของฟรีเนี่ยไม่เคยดีอยู่แล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาได้ไปแล้วเขาออกไปเลยล่ะเขาไม่เข้ามาข้างในล่ะแอนเองก็บอกว่าแหม ระดับชั้นเนี่ยถ้าต้องดูดข้าวหลามให้ใครสักคนแล้วก็มันจะต้องติดใจใครๆก็ต้องชอบนะครับไอ้ไม่เล็กเนี่ยหรือพระเอกของเราเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นก็พิสูจน์ได้ไหมเธอเองก็บอกว่าได้เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้นายดูเองว่าการดูดข้าวหลามของเราเนี่ยมันสุดยอดขนาดไหนนะครับทีนี้หลังจากที่เราดูดข้าวหลามกันอย่างเต็มที่แล้วเราโดนโดนน้องแอนดูดข้าวหลามเนี่ยน้องแอนก็ถามว่าเป็นอย่างไรล่ะนายรู้สึกอยากจะได้ อ่าอะไรที่มันมากกว่าการดูดข้าวหลามไหมล่ะ พระเอกของเราเองก็บอกว่าโอ้แน่นอนนะฉันอยากจะได้มากกว่านี้นะฮะแต่ว่ามันก็ยังมีภารกิจไงที่เราต้องไปทำแต่ว่า แม่งช่างมันเถอะ ก็อยากอยากอยากได้อยู่นะฮะจังหวะนี้ก็ น้องแอนก็บอกให้เราเข้าไปในซ่องนะครับผมซึ่งให้เราคลิกตรงซ่องเนี่ยและทันใดนั้นก็จะมีทหารสองคนนะครับที่หน้าตาเหมือนกับเควินนะฮะแต่จริงๆไม่ใช่เควินนะครับมันคือไอ้เวจกับไอ้บิ๊กนะครับผมไอ้สองตัวเนี่ยอ่าเป็นเพื่อนกันนะครับและรู้จักเควินด้วยแต่ไอ้ตัวที่ชื่อเวจเนี่ยมันอ่าเคยเสียพนันให้กับเควินเนาะ อันนี้มันก็โกรธที่ว่าเควินเคยแบบว่าเอาเงินมันไปนะครับ ก็เลยจะลงกับเราซึ่งเราเป็นเพื่อนกับเควินนะฮะคืออารมณ์มันขี้แพ้ชวนตีนั่นแหละนะครับ ก็หาเรื่องพยายามจะยัดความผิดนะครับก็จะขอตรวจว่าเอ้ยมีไหมบัตรประชาชนน่ะที่แบบบัตรเข้าเมืองอ่ะมึงมีหรือเปล่าเนี่ยฮะขอตรวจหน่อยดิทีนี้เราก็ต้องอ่าด้นสดนะครับ ว่าจะทำยังไงดีนะครับเราก็นี่เลย เชิญมันเข้าไปนะฮะในโรงเตี๊ยมเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองสนใจไหมเข้าไปตีบะหมี่กับฉันซะหน่อยนะ ทันใดนั้นเองนะครับพอน้องแอนโผล่หน้าเข้ามาเนี่ยไอ้กลิ่นน้ำหอมที่แอนคิดค้นขึ้นมาเนี่ยที่มาเอาไว้ปลุกอารมณ์ทางเพศของผู้ชายเนี่ยมันก็ไปเตะจมูกสองไอ้ยามสองคนนี้ ยามคนนึงก็บอกว่าหอมอีกคนนึงก็บอกว่าเหม็นก็เลยบอกไม่เอาไม่เข้าดีกว่าเหม็นชิบหายใครจะไปคันหำลงอะเหม็นขนาดนั้นนะครับ แอนก็เสียใจนะฮะแล้วก็โกรธเออมึงไม่ต้องเข้าไปเลยกูจะไม่ให้มึงเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับพระเอกก็เอ้ยมึงไปพูดอย่างนี้กับเธอได้ไงเธอตั้งใจนู่นนี่นั่นนะ พอพูดได้สักพักนั้นแหละไอ้เวชก็แบบโมโหนะจับพระเอกลากเข้าคุกนะครับผม โอ้จบเลยนะฮะทีนี้เราก็โดนจี้นะครับคือแบบโดนลากคอเข้าคุกเลย ผมจะพยายามเล่าแบบ แบบคล่องๆไวๆนะครับ ทีนี้นะฮะเราก็มาเจอกับเควินนะฮะเควินเราจะเป็นตัวสีแดงเนาะเควินก็ถามว่าโอ้ยนายมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเพื่อนนะฉันก็เนี่ยแหละฉันก็แอบเข้ามาพอดีฉันคันจูนะอยากจะไปกินบะหมี่ซะหน่อย แล้วไอ้หมอเนี่ยมันก็จับฉันเข้ามาเนี่ยช่วยแบบช่วยเล่นเส้นเล่นสายเอาฉันออกไปทีนะครับพระเอกเราก็กลัวนะไม่อยากจะติดคุกเลยไปไปมาๆนะฮะเวจหรือไอ้ไอ้ยาม่วงเนี่ยมันก็มารู้ทีหลังว่าคนที่ชนะการพนันของมันนะในวันนั้นน่ะไม่ใช่เควินครับแต่เป็นไอ้บิ๊กนั่นเองเพื่อนของมันเมื่อกี้นั่นแหละไอ้ตัวสีม่วงตัวหนึ่ง เออแล้วก็บอกโอ้โห เอาถ้าอย่างนั้นกูก็โกรธไอ้เควินแล้วกูก็จับมึงมาโดยเปล่าประโยชน์แล้วสินะแต่ว่าในเมื่อมันลากเข้ามาแล้วมันก็ต้องยัดอ่ะมันก็ต้องยัดเข้าคุกอ่ะ มันเป็นกฎอ่ะนะ ไอ้นี่ก็พระเอกก็แบบโหงองแงมากเลยไม่อยากจะเข้านะครับเวสเองก็บอกว่าโอ้โหไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวนายก็ปรับตัวได้นะเออมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกนะ นะครับทีนี้เราก็เข้ามานะฮะ สภาพคุกก็คือแบบ แคบมากๆนะครับก็คือไม่สามารถที่ทำอะไรมากได้เลยนะครับทันใดนั้นเองเราก็จะแบบงอแงนะฮะแบบโอ้ปล่อยกูไปนะกูถูกส่งมาโดยเจ้าหญิงเซรีน่านะเออก็โวยวายทีนี้ก็ได้ยินเสียงนะฮะจากคนข้างๆห้องนะครับแบบเฮ้ยนี่ นะฮะทางนี้นะครับผม ให้ส่องเข้าไปในช่องกำแพงนี้นะทุกคนคลิกเข้าไป นี่เราก็จะเห็นสาวงามนะครับผมผมชอบผู้หญิงผิวสีมากๆเลย เซ็กซี่สัสๆทีนี้ เราก็จะได้รู้จักกับผู้หญิงคนนี้นะผมจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไร นะเป็นเป็นดูเหมือนเป็นนักเวทเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีอักขรงอักขระลงตรงประตูนะครับซึ่งเธอก็โดนจับมานะซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็หลอกถามเราว่านายมาจากอ่านายถูกส่งมาจากเจ้าหญิงเซรีน่าจริงๆเหรอนะ พอโดนหลอกถามไปไปมาๆก็ เจ๊เขาก็มั่นใจนะเพราะว่าเรานะเออไม่น่าจะเป็น spy เนาะเจ๊ก็เลยบอกกับเราว่าเจ๊เองนั่นแหละคือคนที่เซรีน่านะให้มาตามหาเจ๊ก็คือเลดี้เมเดลินเนี่ยนะฮะ Golden Butch นะครับผมหมอยสีทองอ่ะเออนี่เราก็แบบตกใจแล้วทำไมเธอมาอยู่ตรงนี้ได้กูก็โดนจับไงล่ะมันโดนปฏิวัติไงกูจะเหลือเหรอนะครับเจ๊เขาก็พูดอย่างนั้นนะนี่เราก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยผมถูกส่งมาเพื่อมาส่งข่าวนะว่าเจ๊เซรีน่ายังยังไม่ยอมแพ้นะครับ ทีนี้ก็พูดไปพูดมานะครับเจ๊เมเดลินก็บอกว่าให้เราเนี่ยส่องผ่านช่องเนี่ยมานะเพื่อที่เจ๊จะได้อ่านจิตใจเรานะครับใช้เวทมนต์นั่นแหละเอาง่ายๆ แบบกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าเลยทีนี้เราก็ โดนอ่านใจนะครับซึ่งเจ๊เมเดลินเนี่ยก็มั่นใจแล้วว่าเออเราไม่ใช่สายจริงๆนะครับคือเราก็แค่เด็กจังไรคันหำคนหนึ่งอะครับผมเออ ทีนี้เจ๊ก็หัวเราะนะฮะโอ้โหมึงยอมทำนู่นทำนี่เพียงเพื่อแค่จะได้แอมเจ้าหญิงเซรีน่าหรอวะนะครับซึ่งเราก็เออไม่ปฏิเสธนะฮะเพราะว่า เจเซรีน่าโกเมสเขาก็สวยจริงๆนะครับทีนี้นะฮะเลดี้เมเดลินก็ออกอุบายนะครับว่า ให้เราเนี่ยไปร่วมมือกับสหายรักของเจเมเดลินที่อยู่ด้านนอกเนาะเพื่อมาช่วยพากันแบบว่าแหกเจเมเดลินออกจากคุกนะครับผมซึ่งสหายรักคนนั้นก็คือเอลฟ์ตาเดียวนะครับ ที่ขี้เมาอ่ะคนนั้นแหละคนที่เราเจอตั้งแต่ต้นเกมนั่นแหละเราก็จะแปลกใจว่าอ้าวคนนั้นมันเป็น อ่าเพื่อนรักของเจเมเดลินเหรอนะฮะและเพื่อความแน่ใจนะครับเจเมเดลินก็เลยควักแหวนออกมานะฮะแต่ไม่รู้ว่าเอาไปไว้ตรงไหนเนาะเปียกเชียวนะเมเดลินก็บอกกับเราว่าเอาแหวนเนี่ยไปยืนยันกับอ่าสหายคนสนิทของข้านะ แล้วเธอเนี่ยจะช่วยนายเองนะครับเพื่อทำการแบบแหกคุกออกมานี่แหละพอได้ยินอย่างนี้แล้วเราก็โอเค แล้วก็แปลกใจว่าเฮ้ยเรากูจะช่วยมึงได้ยังไงนะครับเผื่อมึงไม่ทันสังเกตนะกูก็ติดคุกเหมือนกับมึงนั่นแหละนะพระเอกเราก็ถามงี้ เจ๊ก็บอกว่ามึงก็แค่เด็กน้อยกระโปกแอบเข้าเมืองมันไม่จับมึงนานหรอกเพราะว่ามันต้องเตรียมคุกให้ว่างเพื่อที่จะจับพวกกบฏนะเพราะว่าตอนนี้ในในเมืองเนี่ยมันยังมีแบบว่า สงครามภายในนะครับมีความขัดแย้งภายในนะพอได้ยินอย่างนั้นเราก็โอเคก็สบายใจนะครับก็มีบทสนทนาเล็กน้อยนะครับคิ้วๆกุ้งกิ้งนะครับผมทีนี้เราจะหมดธุระกับน้องเมเดลินแล้วนะครับเจเมเดลินเนาะให้เรามาคลิกตรง รูกลมๆตรงนี้นะครับผมมันจะเกิดอ่าอีเวนต์นะอีเวนท์ที่แบบว่าอ่ามีการอ่าดูดข้าวหลามกันนะครับผม อยากดูก็กดดูกันเองนะฮะต้องบอกว่าเอาเอาลงช่องไม่ได้จริงๆขอโทษด้วยนะครับหลังจากที่เราโดนดูดแหนมเสร็จสับนะฮะอย่างสนุกสนานนะครับผม ทหารนะฮะหรือไอ้เวชคนเดิมเนี่ยแหละมันก็จะเข้ามาแบบ ถึงเวลาที่มึงต้องออกจากคุกแล้วนะ นะเราเองก็บ่นกูกำลังฟินเลยนะ มารีบให้ออกทำไมตอนนี้นะครับผม ทีนี้เราก็ออกไปเลยครับ ออกไปเลยไม่ต้องห่วงใยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งเวชเองก็มาขอโทษเรานะครับขอโทษกับโพยนะฮะที่แบบพาเราเข้าคุกนะ เราก็แบบแหมเชิดๆนะครับออกไปเลยนะฮะ ก็นี่ก็คือโฉมหน้าของคนเมื่อกี้นะฮะคนที่ช่วยเรานะครับผม ช่วยดูแลแหนมตุ้มจิ๋วของเรา เจ๊แกก็คิดว่าเฮ้ยฉันจะไม่ยอมตายแค่นี้แน่นอนแต่ได้เองนะครับเราก็โดนลากตัวออกจากเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่านะฮะเราจะไม่สามารถเข้าเมืองได้อีกแต่ว่า อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องติดคุกนานนะครับผม พอออกมาเนี่ยเควินเองก็บอกว่าเฮ้ยต่อไปนี้นะเว้ยมึงห้ามแอบเข้าไปนะโดยพลการอีกนะ งั้นในชิปหายไว้ป่วงนะเว้ยเราเองก็ขอบคุณเควินนะครับที่เรานั้น ได้ออกจากคุกเพราะเควินช่วยไว้นะครับทีนี้เราก็มาคุยกับเจลาน่านะครับอ่าแปลกใจนะว่าทำไมเราออกมาจากเมืองไวจังเลยนะโดนโดนโยนออกจากเมืองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปอืมเราเองก็บอกว่าเราโดนจับได้นะแล้วก็นี้ก็โดนโยนออกมาจากเมืองจริงๆเจลาน่าเองก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะแหมใครๆมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างครั้งแรกนะเราก็อ่ะพูดไปพูดมาก็ทำการโชว์แหวนเลยนะฮะ ลาน่าจะได้รู้ว่าเราถูกส่งมาจากเมเดลินนะครับนายก็แปลกใจนายไปเอามาจากไหนเมเดลินยังมีชีวิตรอดอยู่อีกเหรอนะแน่นอนว่าเธอยังมีชีวิตรอดอยู่นะแล้วก็อยู่ในคุกด้วยอยู่ในคุกอย่างนั้นเหรอลาน่าก็ตกใจนะครับ ก็เอาเป็นว่าเราก็ทำการวางแผนนะฮะเพื่อที่จะไป ช่วยเธอนะครับ แต่ว่าลาน่าจะไปเองนะครับแต่ว่าเราเองก็ขัดเลยว่าเดี๋ยวก่อนนะครับเธอโดนล็อกด้วยวิชาเวทมนต์นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเธอบอกให้ฉันเนี่ยช่วยร่วมมือกับเธอเนี่ยเพื่อช่วยเธอออกมานะครับนี่ลาน่าก็แปลกใจว่ากูจะต้องร่วมมือกับเด็กเวรอย่างนี้เหรอนะครับพอหลังจากที่วางแผนกันเสร็จสับนะครับเจลาน่าเองก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะพามึงแอบซ่อนตัวเข้าไปใน ถนนเส้นของนักเวทนะอย่างนู้นอย่างนี้นะครับพระเอกเราก็บอกว่าไม่เอาไม่เอารอบนี้เนี่ยจะขอเข้าเมืองโดยที่แบบว่าถูกกฎหมายเนาะเพราะอย่างนั้นเนี่ยจะต้องมานั่งเคลียร์ว่าเราจะไปหา ใบเขาเรียกไงใบอนุญาตในการเข้าเมืองมาจากไหนยังไงนะครับซึ่งจบจากตรงนี้ผมก็ขอพักไว้ก่อนนะฮะเพราะว่ามันก็สุดแจ๋วแล้วนะครับ อี พี หน้าผมมาต่อให้ยาวๆเอาสัก เจ็ดชั่วโมงครึ่งเลยนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะรักนะครับจุ๊บๆบ๊ายบาย